สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บอยู่ดีอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิเก็บสิมาเก็บดอกบักอือดอกฟักทองไปลวกกินกับแจ่วปลาแดกกันนะพี่น้องเด้อยายปลูกไว้นี่ล่ะน้ำสวนน้ำโพนหน้านี่ล่ะ กำลังงาม เก็บไปลวกกินนึ่งกินกับแจ่ว ดอกมันก็กินได้หน่วยมันก็กินได้ยอดมันก็กินได้ น้อยก็เป็นหน่วยกำลังสิเป็นหน่วยแล้วนะ กำลังจะเป็นลูกเป็นหน่วย เนี่ยยายเก็บยายสิเก็บไปหนึ่ง หนึ่งกินก็ได้ลวกกินก็ได้พี่น้องกินกับแจ่ว เก็บเก็บพอได้ยังแตกได้ดอกยอดอันนี้บ่คือแนวอื่นเนี่ย บ่แม่นว่าเก็บไปแล้วเสียนั่นเด้เก็บไปแล้วแห้งแตกออกหลาย กำลังจะเป็นดอก บ่ไปบ่ลงไปในหน้า จะดึงมันขึ้นมา เดี๋ยวยายสิไปเอาบักบวบตืมกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหลายๆผักมันค่อยแซ่บ นะ ไป เก็บบักบวบไปตืมกัน เห็นบ่เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยเนี่ย หน่วยน้อยๆก็กินได้คือกัน บ่หน่วยอ่อนๆเลยพุ่นน่ะหน่วยนึงพุ่นน่ะลูกอยู่สูงๆพุ่นน่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอากันนะ กลัวมันสิเป็นจังซี่มันลมพัดข้างมันแม่เลยบ่ยกมันแม่ย้านมันเครือขาด ก็เลยปล่อยมันเป็นจังซี่ซะ ก็ได้กินคือเก่า หน่วยน้อยมันจักหน่อยก็เป็นหลายหน่วยแล้วนะกำลังสิเป็น เด็ดก่อนเด็ดยอดมันก่อนมันค่อยสิจับคันบ่เด็ดมันบ่จับ เนี่ยหน่วยหน่วยใหญ่กำลังสิใหญ่นี่หลายเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ หน่วยใหญ่กำลังสิใหญ่นะ บักฟักทองบ้านเฮาเอิ้นบักอื้อเนี่ยเนี่ยกำลังสิใหญ่ แม่ลอกแม่ลอกแล้วแม่สิเอาไปนึ่ง คันบ่ลอกมันกินยาก ต้องลอกออกซะก่อน นึ่งกินก็ได้ลวกกินก็ได้ยอดยอดบักอื้อหรือยอดบักฟักทองนี่ล่ะ ส่วนมากอะเพิ่นก็สิไปแกงใส่หน่อไม้ล่ะพี่น้อง แต่ว่านึ่งกินก็ได้ ลวกกินก็ได้ อ่อมใส่ไก่ก็ได้ อ่อมใส่เนื้อก็ได้ ดอกมันก็เอาเหลี่ยมมันออกสิซะก่อนนี่พี่น้องเนี่ย เอาเหลี่ยมมันออกแล้วเราก็ลอกออกซะก่อน ค่อยนึ่งหรือแกงเนี่ย เวลาเรากินมันสิอ่อนเลยบัดนี้ คันเราบ่เอาออกนี่มันสิบ่ปอกออกนี่มันสิแข็ง สิว่าคือว่ามันแก่ ที่บักบวบนี่คันหน่วยใหญ่ก็ผ่าซะก่อน ผ่าแล้วค่อยนึ่ง ผ่าหน่วยน้อยๆบ่ต้องผ่ามันดอก นึ่งเลย นี่หน่วยจั่งซี้ นึ่งเลย เนี่ย ปาดหัวปาดก้นมันแล้วเราก็เอาไปนึ่งเลยนี่พี่น้อง เอาล้างแล้วแล้วก็เอามา เอามานึ่งโลดบัดนี้พี่น้อง หาแนวงำไว้เด้อล่ะ หาแนวงำไว้เด้อ ปึ๊ดเดียวก็ได้กิน แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ผักยุบเรากินได้แล้ว ผักยุบ ผักยุบเราก็กินได้แล้ว ยายสิตำปลาแดกก่อนนะพี่น้องเลยนะ ตำแจ่วปลาแดกก่อน ใส่อันบักพริก ใส่กระเทียม คันตำปลาแดกยายบ่ใส่อยู่กระเทียมน่ะ ตำบักหุ่งยายบ่บ่มักใส่ ใส่หอมเฮานำหัวหอมเฮานำตำใส่กันซะก่อน เอาปลาแดกใส่ก่อนนะ ปลาแดกเนี่ย ปลาแดกเป็นโตเนี่ย ตำยั่วใส่มันเข้ากันแล้ว เขาเอาหมก ใส่ปลาแดกเป็นโตไปเลย ตำหลายเติบโลดให้มันได้กินหลาย หลายมื้อ เอาไว้หลายมื้อก็บ่เป็นหยังปลาแดกเราน่ะ เป็นจั่งใดสีสัน อื้อ มันคือแต่กี้ก็กินแล้วเลยเนี่ยลูก ตำแล้วก็กินแล้ว เนี่ยแม่ตำแล้วนี่ แม่สิคนเข้ากันก่อนเด้อ เอาผงชูรสใส่จักหน่อยก่อน ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ว่ามัน มันหอมแล้วล่ะ เอาเรียบร้อย เดี๋ยวแม่สิหมกก่อนลูก แม่สิหมกก่อน ใส่หมกเดียวเลย ใส่หมกเดียวเลย จุ่มจุกเลย นี่ลักษณะของมันมันสิเป็นจั่งซี้ จุ่มจุกจั่งซี้เลยนะ น้ำมันก็บ่ไหลออก ปลาแดกนี่ คันเราเฮ็ดมันเป็นปลาแดกแล้วมันสิเป็นน้ำนี่พี่น้อง มันสิเป็นเจียงเรืองเด้ เนี่ยจั่งซี้ล่ะ ใกล้จะสุกแล้ว นึ่งสุกแล้วก็หมกปลาแดกซะแล้วบัดเนี่ย เอาไฟมาไว้ข้างเดียวกันก็ได้ดอก หมกแบบนี้ลูก ค้างไฟไว้แบบนี้ หมกใส่ใบตองแล้วเราก็เอามาใส่ไฟจั่งซี้ล่ะ กะว่ามันสุกแล้วเราก็ยังกิน เฮ็ดเป็นปลาแดกแจ่วสุกซะ เฮ็ดปลาแดกแจ่วบองสุก เดี๋ยวอันนี้อันนี้สุกอันนี้ก็สิสุก คือจังเพลงแต่เก่าตัวเนี่ยเขียดหมูเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วนเอ้ย <laughs> เออยายคือพ่อสมัยยายเป็นสาวน้อยๆดอกว่าร้องเพลงไปพี่น้องเอ้ยเขียดหมูเขียดขาคำแล้วร้องเพลงไปตะกี้เนาะนี่ล่ะได้ยินเสียงสิล่ะ แอบแอบเขียดเจนาห้องยำฟ้าดังห้วนห้วนพุ่นแล้วตะกี้แต่ก่อนเนาะเป็นเด็กน้อยเด็กเล็กเป็นสาวน้อยก็ เขียดห้องสิล่ะพี่น้องยามโลกาดำนาก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กนี่ละยามนี่ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่บ่ได้ดำ วานเอาเขียดห้องสิพากันฟ้าวบัดนี้ ได้ยินเสียงโฆษณาหนังมาโอ้เต้นดงๆนี่พี่น้องดีมกดีใจหลาย <laughs> วันนี้ เฮ็ดนาแล้วแล้วเฮ็ดสวนนี่พี่น้องเฮ็ดสวนแตงยายพวกยายเฮ็ดสวนแตงเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อีหลี บัดนี้สมัย คือคร้านกลดินแท้น้อซั่นดอกเฮ็ดแต่สวนแท้น้อซั่น ได้ยินข่าวได้ยินเพิ่นว่าไปกลนั่น ไปหากลมันได้เงินได้คำกลมันสำปะหลัง ไปเท่าแล้วไปรับจ้างอยู่อยู่ทาง ต่างอำเภอไป พี่น้องเอ้ย ก็ลืมคิดพ้อว่ากลมันนี่ก็แม่นขี้ดินเนาะ ไปกลมันสำปะหลังกลขี้ดินคือเก่า <laughs> ไปแด่แล้วก็ กะว่าได้เงินแด่แล้วก็ขึ้นมาแล้ว โอ้ ว่าแม่นสิบ่ได้กลดินไว้ได้กลดินคือเก่าบัดนี้ หันหัวไปอั่น มัวไปกรุงเทพกรุงไทยได้บัดนี้ไปแล้วบัดนี้ เฮ็ดนาแล้วก็ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพก็ว่าสิได้สบายอยู่ดอกพี่น้องไปเฮ็ดงานก่อสร้างคือเก่า <laughs> แต่ว่าก็แต่แต่ยังหนุ่มยังน้อยก็บ่ได้ย้านดอกว่าบ่บ่แพงแรงดอก มีความสุขอยู่ กลับด้านมากลับด้านมาให้มันสุกให้มันสุกทั้งสองทาง เดี๋ยวก็ได้กินละ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว โอ้เปิดเบิ่งก่อน อืมสุกแล้ว เอาสุกแล้วจ้าสุกแล้วจ้าอุ้ยมาเป็นตาอร่อยแท้นอกำลังฟดกำลังฟดฟดอยู่ในใบตองบึบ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 อยู่ สิสุกแล้วล่ะเดี๋ยวอีกจักเบิดก่อน จักเบิดหนึ่งเบิดหนึ่งฟังเสียงมันฟดบึบบึบอยู่สุกแล้วจ้าหมกปลาแดกแก้วยายสุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อยายสิกินกับหนึ่งผักบัดนี้เอาสุกแล้วสุกแล้วปลาแดกปลาแดกหมกยายนะโอ้แขนอันตันเลยบัดนี้เอา เอาพุ่นนะโอ้ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเอาสุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อพี่น้องสุกแล้วเด้อปลาแดกแก้วยายพุ่นโอ้ แล้วแล้วเด้อแล้วแล้วจ้ามาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำยายเด้อกินแนวกินบ้านๆยายนี่ล่ะยายสินึ่งผักนึ่งผักกินกับแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกยายกับหมกแล้วล่ะพี่น้องเอามามามากินแบบบ้านนอกเฮาอีหลีอีหลอละมื้อนี้กินอยู่นาคักๆยายน่ะ มาเด้อมาเด้อปลาแดกกับหมกแล้วตุ้ยเลยบัดนี้ เนาะ ออกกันก่อนมันร้อน ยอดบักอื้อกับแจ่วปลาแดกโอ้ยกินจั่งซี้ล่ะ สมัยโบราณคักๆเลยยายนะ กินแบบนี้ล่ะแต่กี้แต่ก่อนพวกยายก็กินแบบนี้ล่ะมาล่ะพี่น้อง กินจั่งซี้ล่ะกินแจ่วแล้วก็กินลวกผัก กินแล้วแล้วก็ลงดำไร่ดำนาโลกานะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องกำลังแอ๊ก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 สิล่ะ สมัยสมัยโบราณ ก็บ่โบราณปานใดดอกละว่าสมัยยายเป็นสาวนี่ล่ะ กินแล้วก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดความเก่าความหลัง ยายนี่กินแล้วแล้วลางลางมื้อยายสิบ่ได้โลกาเดะพี่น้อง ยามมื้อแลง กินข้าวสวยกินข้าวเที่ยงแล้วข้าวบ่ายล่ะไปบ่ายสองบ่ายสามก็ได้กินข้าว กินแล้วบัดนี้ ยายสิยายสิได้ไถนาพี่น้องยายไถนาเอาควายไถยายก็ไถ ไถแล้วก็ก่นแก่นาเฮ็ดนี่ล่ะนาพันธุ์นี่ล่ะพี่น้องยายก็เฮ็ดมาตลอด ก็บ่เมื่อยเดะก็พอเฮ็ดอยู่ทุกปีทุกปี มันสิมีผู้หญิงผู้ชายบ่หลายนะพี่น้องผู้ชายผู้ชายมันน้อยผู้หญิง มี มีป้าหั่นแล้วก็มียายนี่แล้วก็มีน้องสาวยาย ค่ำมาเพิ่นก็โลกา ลางมื้อยายก็โลกลางมื้อยายก็ได้ ได้ไถนาไทบ้านอื่นเพิ่นมาเพิ่นมาเห็นว่าเอ้าไทเรือนนี่ผู้ชายไปไสก็มีแต่ผู้หญิง ผู้ชายก็มีอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ผู้ชายก็หาอยู่หากิน ผู้ลางคนก็เพิ่นก็ไปใส่เบ็ดมาจุนเจือครอบครัวจั่งซี้นะพี่น้องนี่ล่ะชีวิตจริงของยายล่ะเนี่ย หือของชอบเหรอ แจ่วปลาแดก ของชอบ ของยายยายก็กินมาแต่น้อยจนใหญ่ แต่ว่าแต่ก่อนก็กินดิบอยู่เดี๋ยวนี้ยายอยากเฮ็ดสุกแล้วล่ะพี่น้อง ปลาแดกกับแจ่ว ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวก็เอาปลาแดกไป จ้ำแจ่วกิน เก็บผักมาจ้ำพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งยายเด้อยายก็กินแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะบ้านนอกเฮากินแบบนี้ล่ะพี่น้องกินคักๆจั่งซี้ล่ะขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งยายกับลูกเด้อแต่ว่าลูกมื้อนี้เลาบ่ค่อยสบายเลาก็เลยบ่ได้มาเข้านำยายก็กินแบบจั่งซี้ล่ะ ขอบคุณที่พี่น้องมาเบิ่ง อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงให้พี่น้องเฮานี่ ได้อยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็ เดินทางตลอดปลอดภัยผู้ค้าผู้ขายก็มีกำลอกกำไร เป็นลูกน้องเพิ่นก็ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อพี่น้องเด้อให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงมีความสุขพ่อเนาะพี่น้องบ่เก็บบ่จนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งยายกับลูกเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมมากินแก้วกับลวกผักน้ำยายเด้อ อย่าลืมเลย